ตื่นเช้ามาก็โยกซ้ายโยกขวา บิดซ้ายบิดขวาก่อนเด้อจ้า ย่างมาจับบัวรดน้ำต้นไม้เด้อจ้า เพราะว่าต่อไปก็คือต้องไปรดน้ำต้นไม้แปลงผักของเฮากันเด้อจ้า ได้บัวรดน้ำแล้วก็ย่างมาหาแปลงผักของเฮาอยู่ตรงหน้าบ้านเด้อจ้า ส่วนแปลงฝั่งนี้ก็จะมีต้นกะเพรา ต้นมะกรูด ต้นมะนาวเด้อจ้า พวกโหระพา แล้วก็ใบบัวบกเด้อจ้า ต้นกำลังงามงามจ้า โดนฝนมาเมื่อวานนี้เองจ้า มื้อนี้ก็มารดน้ำอีกรอบหนึ่ง จะทำทุกๆ เช้า เดินมาฝั่งนี้ต่อเด้อจ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักที่เจี๊ยบปลูกลงในกระถางกับกล่องโฟมเด้อจ้า ก็จะเป็นผักที่เจี๊ยบเคยลงคลิปประจำนั่นล่ะจ้า ทุกเช้าเจี๊ยบก็จะมารดน้ำแบบนี้เด้อจ้า ปกติเจี๊ยบบ่ค่อยได้ลงคลิปให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งนะจ้า ต่อไปเจี๊ยบก็จะทำคลิปกิจวัตรประจำวันแบบนี้ให้เพื่อนๆ เบิ่งนำกัน ก็จะพึ่งเบื่อกันเด้อจ้า เพราะว่าพื้นที่เฮาเล็กๆ น้อยๆ ก็จะได้ทำคลิปแปลงผักของเฮาในกล่องโฟมของเฮาให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งนำกัน เพื่อว่าเพื่อนๆ บางคนที่มีพื้นที่น้อย อยากจะปลูกผักคือเจี๊ยบก็สามารถทำได้เด้อจ้า อย่างเจี๊ยบก็มีสายยางอยู่เด้อจ้า แต่เพียงแค่ว่าเฮาอยากเดินออกกำลังกายนะจ้า ก็เลยตักน้ำใส่บัวแล้วก็เดินออกมารดแปลงผักของเฮาจ้า ก็จะมีต้นบัว สะระแหน่นะจ้า ต้นคะน้า ผักกวางตุ้งนะจ้า ผักกาดห่อเด้อจ้า กำลังงามๆ ต้นมะเขือเทศจ้า ก็จะรดแบบนี้ทุกเช้า ถ้าว่าเฮาบ่รดไว้เลย พอเย็นมาผักเฮาจะเฉาเด้อจ้า